If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะจ๊ะผมก็ว่าผมหัวเช้าเช้าวันนี้นะครับมาดูกันอยู่กับ ADM Game และก็ ค่าย PG อีกเช่นเคยนะครับผม เนี่ยพูดมากให้เจ็บคอนะครับมาดูว่าจะเกลือแต่หัวเช้าหรือเปล่านะผมก็มารอบ7โมงถึง9โมงนะผมก็จะมีสาวถ้ำกับน้องแมวของเรานั่นเองหรือ Lucky Neko เกมแมวแห่งความโคตรจะเค็มเลยนะ <laughs> เค็มจัดเมื่อคืนนี้คือแอบเล่นมานะบอกเลยว่าทะเลเกลือ น้ำตาไหลย้อย ไหลรินชอกช้ำระกำใจเหลือเกินนะครับจังหวะนี้ ขออนุญาตแก้มือหน่อยแล้วกันมา Come on baby Lucky Neko นะครับผมแมวแห่งความเกลือนะครับไม่ใช่แมวแห่งนำโชคและสัตว์โอ้โห อ่ะพกมา200นิดๆนะครับผม ราคาย่อมเยา จัดไป30หมวยหมุนหมุนหมุนไม่ให้หมวยหมวยหมุนหมุน อย่าหมวยเลยไม่ดีเดี๋ยวแดง ยังไงเพื่อน love ไอ้ลูกเคมาก่อนนะครับผมไวเชื่อมช่องที่2ยังไงต่อเพื่อน จัวเจี๊ยปัวเปียปัวปลากันเลยทีเดียวเชียวแต่หัวเช้าเช้าเรียบร้อยตกซูชิลี จังหวะนี้แซลมอนแต่หัวเช้าเลยกู ล้างคอไปก่อนหนึ่งดอกยังไงวายเชื่อมลูกเองลูกเอครับผมบายปากูวิล่ากูโอ้โห scatter ลงมาแบบนี้ก็เจริญพรนะโยมนะผมเรียบร้อยหนึ่งดอกดอกแรกขึ้นไปแล้วเป็น3 บาทซะด้วย ยังไง10 ดอกนี้ กราบเขาแบบเค็มๆหรือเปล่า เหมือนเมื่อวานนะครับขึ้นแต่ฟรีไอ้เหี้ยเค็มจัดประหยัดประหลัดบอกเลยทีเดียวเชียว โบลินพันเนี่ยวันเช้าเลยครับต้องการกาแฟอย่างหนักหน่วงและ ยังไง ไอ้ลูกเคครับผมคูณ8ไปก่อนหนึ่งดอกยังไงเพื่อนที่ซูชิครับเรียบร้อยกำลังเนยพอดี เท่าไหร่เพื่อน31 7K เอาเหลือนะครับวิดีโกวิดีโกเลยเรียบร้อยเรียนจีนใบพัด ของแพงเลย มี8ก่อนครับผมมา4มน4ดอกใบพัดอีกแล้วคูณ14 1ดอกเข้าไป84นะครับผมโอ้ my god โอ้ my god เลยทีเดียวเชียวไปได้4กี่ดอกเมื่อกี้สงสัยเลขที่หวยออกนะครับอย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะครับ <laughs> ยังไง เชีย เล่นกันแต่เช้าเลย ไอแมวเวียน โอเคตบหัวแล้วก็รูปหลังกูนะครับผมแจกแต่คงแจกแต่คูณลูกเอคำนวณต่อเนื่องนะครับผมยังไงเพื่อนเลข10ไม่มาช่องที่2นะครับไม่ shake hand กันนะ หัด shake hand กันบ้างนะครับ2ตัวนี้ไม่เคยแบบติดกันเลยนะใส่ไม่ถูกโลกกันนะ192ดอกแรก Come on baby Come on baby auto spin เกมเร็วไปก่อนจังหวะนี้โอ้โหโคตรจะโกงโคตรจะเกลือเลย ยังไงเพื่อน love เพื่อน love โอ้โหโอ้โหมึงดูครับ เทอร์โบนรกแตกของแท้เลย ใครจะขึ้นขยักขึ้นฟรีไวๆนะครับผมเทอร์โบครับรับรองว่าไวแน่นอน เป็นไตวายแน่นอน <laughs> เข็มจัดจัด โคตรเจมา แตกกับทองแล้วก็ไม่มีอะไรหลอกขยะแล้วก็จากไปเหมือนเดิม โอ้โหเรียบร้อยของแดงมาแล้วสวยงามยังไงเพื่อนสวยออนซูชิอร่อยเลยจังหวะนี้ส่วนบอลต่อเลยนะผม ขาวๆเล็กน้อยถึงปานกลาง ยังไงล่ะ ยังไงล่ะโอเคบลูเอยังไงกัดฟันเลยกูกำหมัดได้จังหวะนี้ เกลือจัดเกลือจัด ยังไง มึงดูความเกลือเป็นไงล่ะโอ้โหเสียงแหบเลยกู <coughs> ต้องการน้ำอุ่นอย่างยิ่งยวด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไงแต่หัวเช้าเลยกูเอาไปฟรีกูสู้อ่ะบอกเลยสู้มือจังหวะนี้แซลมอนมาอร่อยเต็มปากเต็มคำยังไงเพื่อน เพลียปลา โอ้โอ้ my god กูว่าแหละ กูไม่น่าบอกมันเลยว่าแบบแมวแห่งความเกลือนะครับผมมางอนกูเรียบร้อยแล้ว ยังไงเพื่อนติดขาใจกูหน่อยเถอะเพื่อนขอร้องเลยกราบงามๆหนึ่งที ถ้าเป็นจากครับประดิษฐ์หนึ่งทียังไงโอ้โหกราบก็ไม่อู้เรียบร้อยครับลูกเคมาอย่างนี้เต็มโบกกูคูณซองไปหนึ่งทีตุบตับตุบตับ scatter หล่นออกมา3หน่วยจังหวะนี้ยังไงโปะเปรียปัวปลาเรียบร้อยครับผมขึ้นสวรรค์ไปหนึ่งดอกดอกที่2นะครับมาดูกันว่าจะ ได้อะไรจากมันนะครับผมกูว่าเกลือไอ้สัตว์ สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างนะครับตาขวากระตุกเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับจังหวะนี้เอียงซ้ายเอียงขวาแจกแต่คูณโอ้โหเคเอ้ยเราทำมาตบหน้ากูเถอะจังหวะนี้ ยังไงเพื่อนเลิฟ ไอ้ซูชิอีกแล้วอร่อยดิแจกกับซูชิในหัวเช้าเลยยัดเคลูกคิวมาคำนวณต่อเนื่องแตกเป็นกรอบทองอะไรแมวกวักโอ้โหตบหัวแล้วก็รูปหลังเหมือนเดิมเลยนะผมแจกคูณอย่างเดียวจริงๆว่าไงเพื่อนเลิฟไปต่อแล้วเรียกลูกเคบอกซูชิปรับผสมพันธุ์กันเป็นอะไรไม่รู้เคชิ <laughs> อยากไงคูณ14ไปแล้วจังหวะนี้ <laughs> โอ้โหแจกแต่คูณของแท้เลยว่ะของจริง กูเชื่อมึงแล้วมึงแจกเยอะแจกแต่คูณไง สวยงามดอกนี้โอ้โหไม่กอด อยากให้ต่อเลข10คำนวณต่อเนื่อง400เมื่อกี้400อ่ะ400เต็ม41 441นะครับผม ห้องนี้ผีห้อยหัวนะครับห้องนี้อย่าไปเคราะห์เชียวยังไงครับผมคูณ22ไปแล้วจังหวะนี้ เสียงโคตรแหบจังหวะนี้เจ็บคอเหลือเกินยังไงแต่ให้กูเหอะกูได้ไปเกมอื่นต่อเรียบร้อยครับผม22 26สัตว์ เจริญพร นะโมจงแตกธัมโมจงแตกสังฆังจงแตก ต้องทางคาถากันแล้วครับจังหวะนี้ท่านคาถาก็มาท่องคาถานะครับผม ออกเสียงให้มันถูกๆหน่อย <coughs> ว่ายังไงว่ายังไง เอเอเอวอเอเอ เอ โอ้โห กำหมัดเลยกู ขออนุญาตเลยขออนุญาตเลย เปรี้ยแต่10 บาทนะเนี่ยเกรงใจกูด้วย45มาก่อน1ดอกยังไงเพื่อนเลิฟ ปัวเปรี้ยปัวปลาเกยยาวๆดอกนี้กอมาก่อน ตีชงตีชิงไปเพื่อน เป็นไงล่ะครับแต่หัวเช้าเลยเล่นกูนะจังหวะนี้ขออนุญาตปิดเทอร์โบแล้วกันสักนิดนึง เกมเร็วเกินบางทีอ่ะมึงดูดิล่วงมาเหลือเท่าเดิมแล้วไหมเนี่ยเกือบเท่าเดิมแล้ว3กว่าแล้วตอนนี้3ห้อยกว่าแล้ว ว่าจากไหนลูก แอบเพลียเล็กน้อยนับแต่หัวเช้าเลยยังไง ของ สักหน่อยเหอะไอสัตว์ลูกเคมาจังหวะนี้แตกเป็นกรอบทองแล้วยังไงต่อขึ้นฟรีสเปนไหมเพื่อน ตุบตับตุบตับอีกแล้วหัวใจกูก็เต้นตึกๆและจังหวะนี้เรียบร้อยขึ้นอีกแล้วกูแบบไม่ดีใจเท่าไหร่เลย2ดอกนี่คือแบบ มาม่าแดกอะเอาง่ายๆแดกแต่มาม่าเลยกูช่วงนี้ เฮ้ย เฮ้ยดีๆลูกเอาดีๆเอ้ย8 บาทมาก่อน ยังไงแจกคูณอีกแล้วโอ้โหแจกเก่งสัตว์ กูเรียกคัดจมูกเลยทีเดียวเชียวลูกเคมาอย่างไงเพื่อนแจกคูณอีกแล้วตบหัวรูปหลังกูทุกทีเลยชื่อ กูได้กำหมัดเลยจังหวะนี้คูณ12ครับผมยังไงต่อลูกเจมาคำนวณต่อเนื่องปุ๊บเดียวปุ๊บปลาแตกไปโอ้โหตัวเคไปไกลเกินบางทีนะผมยังที่3ยังไงลูกคิวครับมาแพ็คแฮนด์เช็คแฮนด์ต่อแพ็คแฮนด์เฉยโอ้โหลูกเคคำนวณรวยๆเรือๆเฮ้ย scatter โอ้ my god คำนวณเหี้ยช่องที่3มาถามจริงมึงไปแตกวายอะไรไกลเหลือเกิน เพื่อนเขาอยู่เพื่อนเขาอยู่ภาคกลางมึงไปแตกของภาคเหนือด้วยเพื่อนโอ้โหไกลเกินบางที ลูกเจมาก่อนเลย ไงต่อ มาไปพัด ของแล400ไป1ดอกอย่างไงต่อคำนวณรัวๆไหมเพื่อนเอาให้ลิ้นพงลิ้นพันกันไปเลยวันนี้ ไอ้เชี่ยเรียบร้อยครับผม410นะครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับตอนนี้ขึ้นมา 1,000 แล้วว่ะ ยากลำบากชิบหายเลยดอก ยากจัดบอกเลย ซื้อไหมสักทีหนึ่ง ไอ้ว่าซื้อ700แล้วกัน นี่300ครับ5 บาทก็10 บาทดิ วัดดวงกันเลยมาตาเนี้ยขอวัดดวงเลยอาจซื้อแบบอาจจะแบบคำนวณดีก็เป็นได้ แอคโคตรเพี้ยอะไรเนี่ย มาดูว่าซื้อกับขึ้นฟรีกากๆแบบเมื่อกี้นะครับผมจะอะไรจะดีกว่า ส่งเดียวกันไหมลูกเจจมแจมมาน้องแจมน้องเอต่อครับผม คำนวณรัวๆลูกเคต่อเลยจังหวะนี้ AK ยังไงเพราะ AC 47ต่อมาซูชิฟาดหน้าไปหนึ่งทีจังหวะโอ้โหจังหวะนรกจริงๆนรกของแท้เลย อยากให้ต่อลูกเคมาอีกแล้วนะครับมาบ่อยเหลือเกินโอ้โหไม่ดีต่อสุขภาพเลยนะลูกเค ยังไงต่อหลวงพี่ คูณอีกแล้วคูณ10ไปจังหวะนี้ยังไงต่อครับผม ส่งพระเจ้าจอร์จมายอดมากคูณ12ไปแล้ว1ที กูไหวแหละเพื่อน คูณ14อีกแล้ว14ที่ซี่จริงๆนะผมเลข4นี่คือซี่จัดๆเลยโอ้โหเอาอีกแล้วครับจังหวะนี้ทรงเอเย็นบาทักคุยล่า35คนนะครับโอ้โหลูกแมวติดคำนวณไป1ดอก330โอ้โหหมายกอดตีกรองไป1ทีจังหวะนี้ซูชิไหลลงมาไหมไม่มา สุดยอดเวลีคงเวลีกูดนะครับผม1,500น้องว่าไงล่ะครับดอกนี้สวยงามโอ้โหแจ็คแบบคูณจริงๆดอกสุดท้ายเลยมึงอ่ะมึงเอากูดอกสุดท้ายเลยนะ โอ้1,600ก็โอเคครับ ไปเกมอื่นดีกว่ากูไปสาวถ้ำแหละกูไม่วัดกับแมวแล้วกูจะเอา 2,000 เนี้ยไปเล่นสาวถ้ำแล้วกัน โอเคไปเจอที่เกมสาวถ้ำแล้วกันนะผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เฮียด้วยนะผมแล้วก็ใครอยากเข้ากลุ่มก็เมนแรกใต้คลิปเลยเฮียปักหมุดไว้ให้แล้วนะผมบ๊ายบายไปแล้วเจอกัน